เผาผลาญจะไม่ดี ระบบการที่ทำให้ร่างกายเผาผลาญในการที่เราทานอาหารแล้วก็แต่จะน้อยลง ดังนั้นค่ะ สิ่งแรกนะคะ หากเราต้องการให้ร่างกายของเรามีเมตาบอลิซึมหรือการเผาผลาญดีขึ้น นะคะ การเคาะด้านข้างตามแนวตะเข็บของกางเกงอย่างนี้ ไม่เคาะมั่วนะคะ เคาะแค่ตามด้านข้างของแนวตะเข็บ เพราะด้านข้างของแนวตะเข็บเขาเรียกว่าเส้นลมปราณของถุงน้ำดี หากเรียกตามศาสตร์จีนเรียกเส้นลมปราณของถุงน้ำดี ถุงน้ำดีมีหน้าที่ทำงานอะไรคะคุณหมอ
ดูแลไขมันต่าง
ช่วยย่อยและดูแลไขมันต่างๆในร่างกาย เราไม่ได้บอกว่าถุงน้ำดีในการเคาะตรงนี้ทำให้ผอมลง แต่เขาทำให้การเผาผลาญหรือการย่อยไขมันในร่างกายเกิดการทำงานได้ดีขึ้น น้องเองค่ะเนี่ยเกือบ 20 วัน น้องเห็นได้ชัดเลยว่าน้องให้ดาวเคาะให้ บางวันนะคะ น้องลืมทา Pro Firming เพราะด้วยอะไรหลายๆอย่าง แต่ว่าสิ่งที่เห็นได้ชัดคือกางเกงยีนหลวมแทบทุกตัวแล้วตอนนี้ จากแค่การเคาะ เคาะทุกวันพร้อมๆกับการใช้ Pro Firming ให้ครบ 28 วัน คุณจะเห็นเลยค่ะว่าทำไมเคาะแค่ตรงนี้แล้วมีเอว ตามให้ทันค่ะ ทำไมเคาะแค่ข้างขาทำไมเอวฉันมาล่ะ ทำไมเคาะแค่ข้างขา body ของฉันมันกระชับขึ้นโดยที่ไม่ได้เคาะที่ตัวเลย ทำไมเคาะแค่ข้างขาทำไมกล้ามเนื้อทำไมร่างกายฉันดูผอมลง โดยที่ไม่ได้เกี่ยวกับการเคาะส่วนอื่นๆของร่างกายเลย ใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยนี่คือเส้นทำงานของลมปราณของถุงน้ำดี ไปกระตุ้น ไปทำให้จุดที่มันเกิดทำการหยุดทำงานหรือเสื่อมหรือช้าลง ทำงานได้กลับมาเหมือนกับเราได้ไปทำความสะอาดโรงงานทำความสะอาดเครื่องจักร ทำให้เครื่องจักรนะคะที่มันเคยเหนียวหนืดเดินช้าๆอืดๆมันเกิดการโฟลว์แล้วเกิดการหมุนเวียนที่ดีขึ้นน้องดาวเริ่มลองเคาะดูนะคะ วิธีการเคาะค่ะ นั่งค่ะธรรมดาเอาเก้าอี้มานั่งถ้าเราทำที่บ้านที่ลูกค้าหรือนะก็หันหน้าเข้าหาลูกค้าอย่างนี้เอาเก้าอี้นั่งข้างหน้าแล้วก็หันหน้าเข้ามาแล้วก็เคาะไล่นะคะขออนุญาตค่ะไล่จากขอบตรงสะโพกจนถึงไล่ไปจนถึงตรงปลายเท้าเลยค่ะนะคะแล้วก็ไล่ขึ้นไล่ลงไล่ขึ้นไล่ลงเคาะไปเรื่อยๆนะคะลองดูค่ะ
อืม ไม่น่าคุณเสียช่อง
เขาว่ากันว่ายิ่งเคาะแรงมากเท่าไหร่จะยิ่งผอมเร็วมากเท่านั้น เลขน้ำหนักค่ะเลขน้ำหนัก ไม่เจ็บค่ะสบายค่ะไม่เจ็บค่ะนะคะ ในช่วงแรกๆใครที่เคาะแบบนี้ใครที่ระบบขับถ่ายไม่ค่อยจะดีใครที่ถ่ายไม่ค่อยดีในทุกๆเช้าค่ะทำอย่างนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆจะรู้สึกได้ว่าทำไม 7 โมงเช้าถึงถ่ายแล้ว น้องไม่ใช่คนที่ระบบขับถ่ายดี 100% ตั้งแต่ดาวทำมาให้น้อง 6:30 ลุกเลยค่ะเข้าห้องน้ำทันที นะคะมันให้สูตรทุกอย่างมันโฟลว์หมด ระบบย่อยระบบการไหลเวียนทุกอย่างดีขึ้นมาหมดเลยนะคะมันจะเห็นผลการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนเลยนะคะ โอคะเคาะมากแค่ไหนบ่อยแค่ไหนหรือเคาะ จำไว้เลยค่ะ1วัน ให้ได้มากกว่า200ครั้ง1วัน คำว่ามากกว่า200ครั้งคือถ้าครบ200ครั้งเนี่ยจบได้ไหมจบได้ อยู่ที่ประมาณ200ถึง300ครั้งต่อวันต่อข้าง7วันลองใส่กางเกงดูค่ะแล้วจะเห็นการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น นะคะพอเราเคาะเสร็จปุ๊บ พอเราเคาะสมมุติว่าครบ200ครั้งพอเราเคาะจบทั้งสองข้างปุ๊บแล้วมาทาครีมเฉยจบได้เลยค่ะ อันนี้คือการทุ่นแรงอีกหนึ่งประเภท ฟังนะคะ เราทำการเคาะ ทั้งสองข้างจนครบข้างละ200 ถึง 300 ครั้งแล้วเราก็มาแค่ยืนอยู่หน้ากระจกแล้วเราก็แค่ทาครีมปกติไม่ต้องเหนื่อยแบบเมื่อสักครู่นี้ก็ได้เพราะเมื่อไหร่ที่เกิดการเผาผลาญแล้วมันจะทำงานทั้งระบบค่ะ ไม่งงใช่ไหมคะ
ไม่งง
ค่ะ นั่งเก้าอี้ค่ะเอาน้องดาวเอาเก้าอี้มาค่ะ นะคะดาวเอาเก้าอี้มาค่ะ นอนก่อนค่ะนอนไปก่อนค่ะ หลับไปก่อนก็ได้ค่ะนะคะ ตั้งตรงนั้นนะคะ ดาวนั่งค่ะเดี๋ยวพี่จะหกค่ะนะคะ ดาวเอาก้นออกไปนิดนึงโอเคดาวลองเคาะให้ทุกคนดูค่ะ นี่การเคาะตัวเอง เห็นไหมคะ ดาวเอาเก้าอี้ไว้ข้างหน้าค่ะ นะคะ อันนี้ให้วิชาอีกหนึ่งวิชาคือการเคาะตัวไปด้วยนะคะยังไม่จบนะคะพี่สาวยังไม่จบนะ เคาะค่ะ
อืมพี่ไม่เรียน
นั่งอึก็เคาะได้ค่ะ
เหรอ
อยู่ชักโครกในห้องน้ำค่ะเคาะเลย นะคะ เคาะไป
อืม
นะคะ
อันนี้พี่ไม่ได้เรียน
แรงมากเท่าไหร่ก็ยิ่งผอมลง
อืม
ถ้าเราเคาะเองเราได้กี่ที่คะ ตรงไหนบ้าง โอเคอย่าลืมทา Pro Firming ที่แขนก่อนทุกครั้งในการเคาะนะคะแล้วจะช่วยได้2ทาง น้องถือว่านี่คือการทำให้เข้าใจง่ายขึ้น น้องขออนุญาตใช้คำว่าเปลี่ยนวิธีการเดิมๆแล้วมาลอง change วิธีการใหม่ๆหากเราเห็นว่าวิธีการใหม่ๆมันมีการปรับเปลี่ยนได้แล้วเห็นผลจริงเราจะเสียเวลาใช้แรงของเราทำไมคะ วันนี้ น้องเองใช้เวลาแค่20วันในการเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็พยายามศึกษาทฤษฎีตรงนี้ลองทำดูแล้วมันเห็นการเปลี่ยนแปลงกับตัวเองชัดมากเอวหาย เนื้อแน่นขึ้นขาทุกอย่างดีขึ้นมากจากที่เนื้อเผะๆนะคะ น้องดาวโอเคค่ะ นี่คือวิธีการดาวมาดูตรงนี้ต่อนะคะ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะขา300พี่สาวคะเอาแขนพาไปที่ตรงนี้ค่ะอย่างนี้ นะคะ แนวทั้งหมดเลยค่ะนี่คือแนวดูนะคะจากตรงนี้แนวปึ๊บแนว แนวแนวแนว แนวมันนะ ตั้งแต่นี่ค่ะปึ๊บ นี่คือแนวมันหมดเลยเส้นลมปราณหมดเลยดังนั้นหากมีเวลาแล้วเคาะได้ทุกจุดเร็วกว่าเดิมค่ะ แล้วก็ดาวค่ะไล่ เบาๆไม่ต้องมากไม่ต้องแรงมากค่ะนะคะแค่ให้เกิดการกระตุ้นการทำงานของเส้นลมปราณของถุงน้ำดีก็แค่นั้นเองค่ะ นะคะ เอาเฉพาะจุดก่อนนะคะเอาไล่เฉพาะจุดเอาเฉพาะจากตรงนี้มาถึงตรงนี้พอครบปุ๊บก็คือเริ่มจากตรงนี้มาถึงตรงนี้แค่วิธีง่ายๆค่ะ แล้วจะถามว่าทำไมแขนฉันเล็กลงฉันไม่ได้ไปนวดไปคลึงอะไรเลยกับตรงนี้ฉันไม่ได้มีการไปหูกระตุ้นสุดๆเลยไม่มีนะคะแค่เคาะแค่นี้ค่ะ เนี่ยค่ะแค่นี้เองนะคะแล้วก็ค่อยๆลูบ ไล่มาที่จักแร้นี่ค่ะนะคะลูบแล้วก็ไล่มาที่จักแร้ของเรา ปึ๊บไล่มาเป็นการช่วยทำให้เกิดการเดรนของเสียให้มาลงที่ต่อมน้ำเหลืองได้เร็วที่สุดและง่ายที่สุด ต่อมน้ำเหลืองคือการเป็นถังขยะในการเก็บของเสียดังนั้นเนี่ยตรงบริเวณนี้คือต่อมที่ใหญ่ นะคะพอเราเคาะเคาะเคาะนะคะเกิดการนิ่มอ่อนตัวแข็งอ่อนตัวลงจากแข็งตัวปุ๊บก็แค่เอามือช่วยค่ะมันไม่ใช่เป็นน้ำที่จะไหลแบบอย่างนี้ได้แต่คือมันเป็นการช่วยนำทางแล้วก็เป็นการช่วยทำให้นะคะได้เร็วมากยิ่งขึ้น โอเค นี่คือวิธีการแล้วก็ทำเหมือนเดิมอีกข้างหนึ่งแบบนี้แล้วก็ให้ลูกค้าลุกขึ้นแล้วก็ทาครีมให้ลูกค้า หรือเราทำแบบเป็นทำเป็นคอร์สของเราแล้วก็ทาครีมของเราให้เขา
พี่อัดวิดีโอให้หมด
ทาตรงจุดนั้นจุดนี้ให้เขานะคะแล้วก็ถ้าใครมีพอทาจนครีมมันซึมนะคะจนครีมเนี่ยอาจจะให้เขาใส่ชุดที่เป็นการทำให้เหงื่อออกหรือมันอยู่ที่ option ของแต่ละคนที่จะเสริมเข้าไปในการทำเป็นธุรกิจสิ่งที่กำลังแชร์ตรงจุดนี้คือการทำให้เป็นเกิดธุรกิจของตัวเองคุณจะขายเป็นคอร์สก็ได้ คอร์สหนึ่ง10 ครั้ง 12,000 10,000 10 ครั้ง 15,000แล้วแต่ได้หมดเลย1 ขวด จะตั้ง limit ที่กี่ขวดไว้ให้เขาสมมติอย่างเงี้ยมันอยู่ที่เราจะจัดเซตละ สมมติว่า10 ครั้ง 15,000ได้ครีม2 ขวด ถามว่าได้กำไรไหมคะ
โคตรจะได้
ถ้าเราทำในราคาตัวแทนได้กำไรไหมคะ
ได้
ได้ อยู่ที่เราจะเลือกบางคนเห็นคุณค่าฉันใช้แรงเยอะเอาไปเลย15ครั้ง 30,000 หรือ15ครั้ง 20,000 เอ้ย10ครั้ง 20,000 แล้วแต่ แต่ถามว่าได้ผลไหมน้องกล้าพูดเลยค่ะวันนี้น้องใช้เวลาแค่20วันในการที่ทดลองเพียงแค่นี้กับตัวเองเอาตัวเองลองดูแล้วน้องพูดได้เลยค่ะว่ามันเห็นผลมากไม่ต้องไปใช้เครื่องไปสลายดูดจุ๊บจับให้เนื้อช้ำให้เนื้อพอง เราแค่ใช้ตรงนี้ เราก็จะออกกำลังกายไปด้วยแล้วแม้กระทั่งคนที่เราให้เขาทำอาจจะหาเด็กมาช่วยแล้วก็สอนทำอย่างนั้นครีมเราโอเคเราก็ทำไป เห็นภาพไหมคะ นะคะ โอเคพี่สาวลุกขึ้นเลยค่ะ นะคะ ปรบมือพี่สาวหน่อยค่ะ